นะครับ เห็นแบบนี้พึงพอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะครับ ดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าค่ะ
ที่มันดีกว่า เพราะอะไรครับ
ตัวนี้ค่ะ
เอามาใช้เหรอครับ
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
3 ครั้งแล้วค่ะ
3 ครั้ง มีใช้โฟทีอย่างเดียวหรือใช้อย่างอื่นด้วย
4T อย่างเดียวค่ะ
นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ยังเลยค่ะ
อ้าวพี่หนูนะครับ ปีนี้นะครับ พิเศษกว่าทุกปีมีอะไรครับที่เอามาใช้
มีตัวนี้ผมเพิ่งฉีดได้2 ครั้งเองครับผม
ตัวไหนครับ
ตัว
นี่เลย
นี้เลยครับผม
ฉีดไป2 ครั้ง
2 ครั้งครับผม
นะครับ ผลลัพธ์จากการฉีด2 ครั้ง ลักษณะต้นเป็นยังไง
ก็ ลำต้นดีครับผมโอเคครับผม
นะครับคำว่าต้นดีของพี่ช่วยอธิบายหน่อย ลักษณะใบกิ่งก้านเป็นไงฮะ
ก็ลำต้นใหญ่ขึ้นกิ่งก้านมันก็เฉียวขึ้นครับ
ครับ
ปีนี้ครับ อายุมันกี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมดูอีกทีครับนี่นะครับ ดูใบมันแผลบเลยครับนะฮะใบเขียวสวยเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับนะฮะแล้วก็หัวรากนี่ครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีมากดีเพราะอะไรครับ
ครับ 4T ครับ
นี่เอาโฟทีมาฉีดนอกจากโฟทีเอาอะไรมาฉีดอีก
ครับผม แบ็คครับ ตัวแบ็คครับ
นี่ครับ นี่คู่กันเลยใช่ไหม
ครับ ฉีดคู่กัน
นะครับอ๋อนะครับ ฉีดไปแล้วกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
ประมาณ3 ครั้งทุกครั้งที่ฉีดมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ เปลี่ยนแปลงเยอะครับ ใบจะเขียว ใหญ่ ใบใหญ่เขียวครับ